ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ อ่าหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับ อันนี้เป็นความประทับใจนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ แขกที่มาเที่ยวนะครับมารอส่งพ่อหนุ่มเสกนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับขอ เก็บเป็นภาพ นะครับเพื่อที่จะให้ พ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่น้องนะครับได้ดูย้อนหลังนะครับ ในวันก่อนที่พ่อเสกจะจะกลับบ้านนะครับเมื่อกี้ก็ไปสักการะ ขอพรนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ องค์จริงนะครับอยู่ที่ โบสถ์หลังเดิมนะครับนี่ครับ <laughs> ครับให้ ญาติพี่น้องที่มาเที่ยวนะครับวัดสมานได้ชื่นชมบารมีนะครับ ครับเด็ก
ค่ะอันนี้ชื่อพายอะไรอ่ะ
พลายหนุ่มเสกครับ
โอ้ยหนูเคยดูใน YouTube ด้วย
ใช่ถ้าอยากเห็นก็เข้าไปดูองค์บากสองสาม
อ่า
อันนี้เป็นพระเอกของช้างองค์บากครับ
โอ้ หนูคิดว่าชื่อพายเป็นเป๊ปซี่ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกเชือกอีกเชือกหนึ่งครับเป๊ปซี่งาเขาจะสั้นกว่านี้งาจะเล็กกว่านี้ครับ
คุณตาไม่ได้อยู่บ้านตะกลางแล้วเหรอคะหรือว่า
อันนี้ก็จะกลับไปนี่กำลังจะกลับบ้านแล้ว
โอ้ โอ้แต่กำลังจะกลับบ้าน
<laughs> มาตั้งแต่วันที่สิบสี่มาถึงนี้วันที่สิบสี่ครับ
บ้านตะกลางไงสุรินทร์
ครับแต่บ้านจริงอยู่ที่สตึกแต่ไปเข้าโครงการคชนาจักรอยู่ที่บ้านตะกลางครับ
อ๋อค่ะ
ไหนครับ
ยังไง
ขึ้นรถมาครับ
ไม่โดน
<laughs> ขึ้นรถมา
ไปแล้วก็จะอยู่ยาวเลยเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้มาชั่วคราวมาช่วงงานสักการะ หลวงพ่อหลวงพ่อโสธรมามาสักการะวันที่สิบหก แต่ก็ทีนี้ก็จะกลับบ้านไปอยู่ประจำที่โครงการเหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
จ้า
ยืนได้ครับไปถ่ายรูปได้
โอเค
อ้าวไปถ่ายเลยนะเห็นก็ถ่ายไหมครับนั่นนะ นี่ครับ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับเพราะว่าก่อนที่หนุ่มเสกจะกลับนะครับ ด้านหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับ เทพแห่งความสำเร็จครับผม เมื่อกี้ก็พ่อพลายเราก็ได้กราบนะครับ ไปลามาไหว้นะครับ เดินเข้าไปจับเลยครับเดินเข้าไปจับเลยไม่ต้องกลัวเดินเข้าไปจับเลย ทำเหมือนเรารู้จักกันสนิทกันน่ะ เดินเข้าไปจับเลยนั่นแหละ ครับนี่ อันนี้คือความประทับใจนะครับก่อนที่พ่อพลายจะกลับบ้านนะครับ อ่าให้ อ่าผู้ที่มาทำบุญในวัดแล้วก็มาเที่ยวนะครับได้เห็นได้ดูนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับวันนี้น่าจะมี หลายท่านหลายคนนะครับที่จะร้องตามพ่อพลายของเรานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ เดินไปบอกก็มีหลายรายแล้วนะครับที่ร้องนะครับร้องตามพ่อพลาย ถ้าจะถ่ายจับถ่ายได้เลยนะครับเดี๋ยวพ่อพลายจะกลับสุรินทร์แล้วครับจะกลับบุรีรัมย์แล้ว
ยูมินมาถ่ายไหม
ไม่มีโอกาสง่ายๆนะครับ
หนูก็จะไปเที่ยวอยู่ตั้งหลายรอบ
<laughs> ครับงานช้างวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับธันวาปีนี้เลื่อนครับ
อ๋อ
อืม
มาพี่ฟางพาไปถ่าย
ถ่ายได้นะ เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่พ่อพลายมา อ่า มียังมีถ่ายอยู่ไหมถ้ามีก็รีบถ่ายนะครับ เอาไปถ่ายแล้วลูกเร็วเร็ว นาน <laughs> เขาทักทายครับ อ้าวเดี๋ยวพ่อพลายกลับแล้ว
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม อืม บริการทุกระดับทับใจครับ นี่
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
<laughs>
อุ้ยสวยอ่ะ อยากได้
มันต้องทำพิธี
อยากได้หางช้างมีบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับ
ต้องทำพิธีไปหยิบเอาไม่ได้ นะ
ไม่มีเลยหางช้างไม่มีเลย
ต้องไปที่โต๊ะเอาเพิ่งเก็บไปหมดแล้วนี่
ใช่ตรงนั้นน่าจะมีอยู่แต่ของพวกผมนี่ไม่มี
ใช่อย่างนี้
เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย <laughs> ครับผม
เดี๋ยวจะได้ไปลง
อ่าเจอขอบคุณครับ
ไปแล้วไปลุ้นคะแนน
ยังนับไม่เสร็จหรอครับ
แล้วกลับคือกลับนับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเป็นยังไง
เป็นบางหมู่ ฮะเสร็จเสร็จเป็นบางหมู่บาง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 
ครับเพราะว่าถ้าหมู่ใหญ่ก็
ช้าหน่อย
อ่าตำบลใหญ่ก็ช้าหน่อยเนาะ ถ้าตำบลเล็กๆก็โอเค
แล้วกลับคืนนี้เลยครับผู้ใหญ่
ครับผมครับคืนนี้เลยครับ
หลายชั่วโมงไหม
ครับวันนี้ก็ แม่สองล่านะครับพร้อมน้ำเพชร นะครับเดินทางส่งพ่อเพื่อที่จะไปขึ้นรถนะครับอันนี้ลูกสาวเนี่ยครับ อันนี้คือความประทับใจนะครับ คือความประทับใจ ของพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับวันนี้ควง แฟนนะครับพร้อมกับลูกสาวนะครับเดินทางกลับ นะครับแล้วก็ แม่พร้อมลูกนะครับส่งทางนะครับ ส่งทางจะไปขึ้นรถครับ นี่ครับ อันนี้คือความประทับใจจริงๆนะครับ เรามาอยู่ไม่นานนะครับมาอยู่แค่สิบกว่าวันแต่ความประทับใจมีมากนะครับ คนในจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับที่อยู่ใน วัดสมานที่มาชมมาเที่ยวนะครับ ล้วนแต่เป็นคนที่มีน้ำใจงามนะครับ นี่ครับ อืม ลูกสาวเนี่ยน้ำเพชร พ่ออยู่กลางนะครับแล้วก็แม่สองล่านะครับนี่ ก่อนจะกลับนะครับแม่ค้าก็ ที่ขายของในตลาดนะครับก็เตรียมผลไม้ไว้รอนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงพ่อเสกนะครับ ก่อนกลับนะครับนี่นะครับคือความประทับใจจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณด้วยหัวใจนะครับมาเยี่ยมมาให้กำลังใจทั้งวันเลยนะครับ สุดยอดมากครับแน่ตอนนี้นะครับ พ่อเสกเดินออกก่อนนะครับตามด้วย ลูกสาวแล้วก็ สีภรรยานะครับนี่ครับ
อ่าครับตอนนี้นะครับก็ ถึงบ้านพิมานพลเงินแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อ่าทำพิธีนะครับ อ่าไหว้ศาลพระครูประกรรมนะครับ หลังจากที่เรา ออกมาจากอ่า
ทำงาน
อะไรนะฉะเชิงเทรา
อืมฉะเชิงเทรากลับมา
ฉะเชิงเทรานะครับ เพราะว่า
ปลอดภัยนะคะ
อ่า
เรามาเส้นบอกกล่าวพระครู
หลวงปู่ประกรรมของเราหรือว่าตาประกรรมของเราบอกว่าไปทำไมหลายวันเทคิดถึงลูกอ่าคิดถึงลูกคิดถึงหลานแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ กับกับคิดถึง
สวัสดีค่ะพี่กุ้งสวัสดีค่ะมาค่ะมาเส้นพระครูประกรรมนะท่านนะคะ
อ่าตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีแล้วนะครับเริ่มทำพิธีนะครับอ่า เส้นไหว้พระครูประกรรมนะครับ
ออกถึงสตึกเมื่อเช้าก็แวะซื้อหัวหมูนะคะ
อันนี้ก็มีปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดนะครับ นี่มา
ให้เสร็จเลยค่ะก่อนที่จะไปบ้านตะกลางนะ
เส้นไหว้พระครูประกรรมนะครับ อืม เป็นเพลงอะไรอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังทำพิธีอยู่นะครับต้องทำพิธีอยู่นะครับ ส่วนคุณพ่อนะครับว่าหมู่เหมานะครับ ก็ทำพิธีอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้นะครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อทำกรรมตรวจกรรมในตรวจมาสุขตรวจมาหมี่ตรวจมาปลามาแปลมาหนึ่งมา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 
อ่าเริ่มทำพิธีแล้วครับเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ
มาเตรียมมาเตรียม มามามาจ้าประกำหลวงประกำสประกำเสตังกติตังตังกบันตังบันเจ้าเขาเจ้าน้องของหมู
ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ให้กำลังใจในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ
ใจเด้อปกปักรักษาคุ้มครองกันเจ้าเด้อ
นี่เป็นศาลปู่ประกรรมที่ใหญ่นะครับของ ทีมงานช้างหนุ่มเสกนะครับเนาะ
เด้อ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายเสียมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับนะ นี่ก็เป็นปู่ทวดยาทวดนะครับนี่ครับ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ สวัสดีครับ
อ่าเรายืน